ไหน เพชรเอ้ย เออดักเออดักครับผม เพชร เอ้ยน่ารักมากเต้นนะลูก น่ารักมากอ่ะ อาจารย์เขาอ่ะพี่ได้ลินอ่ะไม่มาสอนเต้นเลยอ่ะ ใครสอนอ่ะลูกใครสอนเต้นอย่างนี้เหรออ่าใครสอนลูกอ่า น้องเพชรเก่งมาก พอดีเมื่อเช้าน้องเพชรล้างล้างไอ้นั่นก็เลยเปียกยายก็เลยอาบน้ำให้เปลี่ยนชุด เนี่ยถ้าคืออาบน้ำแล้วก็จะนอนเลยค่ะ ฮะ หยุดแล้วลูก โอ้ยหอมที่สุด
ทำไมไปคู่
อืมทำไมล่ะลูก
เลย ให้เหนื่อยมาก
พลอยเหนื่อยมากโอ้
พ่อเหนื่อยมาก
พลอยเหนื่อยมากไหม ดูหน้า
ตอนนี้เป็นหนึ่ง
ตาเล่เหรอ
ครับป่า
เฮ้ยตาเล่ดูหน้าคนหน่อย
ตายแล้ว
อ๋อตาเล่เหรอตาเล่จ๋ามาช่วยหน่อยตาเล่
อ่าอ่า
ไป
คุณมาต่อ
ไปได้ปิดปิดรถเลยยายพาเข้าไปเดี๋ยวโอ้ยายเอากล่องนมก่อน
ต่อ
มันตกเฮ้ยเฮ้ยดูดูเพชร กำลังใจให้น้องเพชรหน่อยค่ะ เพชร หนูหนู วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาใน ติ๊กต็อก ก็จะมีแต่อย่างนี้นะคะเขาก็เลยเด็กๆเขาก็เลยเห็นนะคะ ตาเล่ช่วยหน่อยเขาบอกมาเขาเขาเหนื่อยแล้วเขาเรียกหาตา จะไปอาบน้ำ อย่าลืมอะไรนะกดอะไรนะลูก
ดูกันไปชอบบินด้วยนะบ๊ายบาย
พูด อ่าเห็นไหมน้องเพชรบอกอย่าลืมกด subscribe กดติดตามน้องเพชรน้องพลอยน้องพลอยน้องเพชรช่องแม่แตนใจเกินแสนด้วยนะคะ ช่อง อ่า ช่องตาเล่ด้วยใช่ไหม
ไม่
อ๋ออย่างนี้เหรอไม่ใช่เหรอลูกอันยังไง อย่างนี้เหรอคะ
ไม่ ไม่
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากไหม
ไม่เก่งมาก
เหนื่อยมากไหมเหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากไหมดูหัวนะ
ไม่
เหงื่อเปียกออกเลยโอ้ดูพี่ดูน้องเพชรเต้นก่อน
มาก
ฮิต ฮิต
ให้
ฮิต
อยู่ไปกันเลย
บ๊ายบายนะคะน้องเพชรขอนอนก่อนน้องเพชรน้องพลอยนอนก่อนนะคะ นอนเที่ยงแล้วค่ะ นี่แดดค่ะ กัดกัด <laughs> ไป
อะไรเป็นไหมก็โอเคไหมเนาะ
<laughs>